สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาเกราะตัวใหม่นะครับสองตัวด้วยกันใน map Survive the Night Hunt Mode กันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมี สาม เกราะด้วยกันนะครับ แต่ตัวเกราะอันที่ สาม เนี่ยมันเป็นเกราะที่เราไปซื้อในร้านค้าของเมิร์ดได้นะครับ แต่ไอ้สองเกราะที่ผมจะมาสอนในวันนี้มันเป็นเกราะที่เราต้องไปหาเก็บเอาเองนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ งั้นเราไปดูเกราะอันแรกกันเลย เกาะอันแรกนะครับ นั่นก็คือ Tech นะ โดยเกาะตัวนี้นะครับ ให้เรานั้นไปเล่น map ที่มีชื่อว่า Abandoned Moon Bay นะครับ ให้ผ่านนะ ซึ่ง map มันก็จะเป็น map ดวงจันทร์นะครับ พูดตามตรง map เนี้ยกว้างมากๆเลยนะ คือให้เราเล่น map นี้ให้ผ่านนะ แล้วเราก็จะได้ไอ้เกาะตัวนี้มาเลย เกาะตัวที่สองนะครับ ซอมบี้ เกาะตัวนี้นะครับ ให้เราไปเล่น map ที่มีชื่อว่า Sundown สองหนึ่งแปดสาม นะครับ ให้ผ่านนะ เป็น map เมืองที่จะมีพวกกวนกัมมันตรังสีอะไรพวกเนี้ยเต็ม map เลย ให้เราเล่นให้ผ่าน และเราก็จะได้มันมาเลยนะ
Get back here or you're getting left behind.
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเอาเกาะตัวใหม่ สอง ตัวใน Survive the Night Hunt Mode กันนะครับ ก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ